พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
เมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้วนะครับคุณแม่นะครับอาจารย์ศรีสมรคงพันธ์ได้ส่งหนังสือเรื่องเล่ากับข้าวไทยมาให้พี่พลนะครับอันนี้เป็นเล่มที่2แล้วต้องบอกว่าหนังสือเล่มนี้อ่านสนุกวันนี้จะหยิบยกหนึ่งในเมนูในหนังสือเล่มนี้นะครับมาแบ่งปันกับเพื่อนๆนั่นก็คือไก่กอและไก่กอและสูตรนี้นะครับจะแตกต่างจากทั่วไปนะครับหลังจากที่พี่พลลองได้ทำชิมดูอร่อยดีอยากเอามาฝากนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำกันนะครับเป็นอีกรูปแบบหนึ่งของไก่กอและครับเริ่มจากการโขลกพริกแกงกันก่อนนะครับเรามีลูกผักชีคั่วนะครับยี่หร่าคั่วครับผมโขลกให้เขาป่นก่อนนะครับการนำเครื่องเทศไปคั่วก่อนที่เราโขลกนะครับเพิ่มกลิ่นหอมได้มากทีเดียวครับพอเขามีลักษณะที่เป็นผงแล้วผมก็จะตักออกมาพักนะครับคนก็จะเอามาใส่รวมกันกับอบเชยไว้ก่อนเลยเครื่องแกงไม่เผ็ดนะครับแต่สีที่สวยของเขาเนี่ยก็มาจากพริกแห้งนั่นเองเราใช้พริกแห้งเม็ดใหญ่ครับไม่เผ็ดเพราะว่าเราเอาเมล็ดด้านในออกหมดเลยนะครับเพื่อให้โขลกง่ายนะครับตัดเป็นชิ้นเล็กๆครับเอาออกจากน้ำนะครับซับให้พอแห้งหมาดๆครับแล้วก็ใส่ลงในครกใส่เกลือครับพอพริกโดนเกลือนะครับเขาก็จะแหลกได้ง่ายนะครับ หลังจากนั้น เราใส่หอมแดงใส่กระเทียมครับขมิ้น แล้วก็โขลกให้แหลกดีครับ ส่วนประกอบแหลกดีแล้วนะครับเราใส่กะปิแล้วก็เครื่องเทศที่เราแยกไว้นะครับเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันพริกแกงของเราตอนนี้เนียนนะครับแล้วก็สีสวยสีเข้มมากทีเดียวเรียบร้อยแล้วครับสำหรับไก่ที่พลใช้ในวันนี้นะครับถ้าเราใช้ไก่ทั้งตัวเราก็มาหั่นทำความสะอาดนะครับตัดแยกออกมาเป็น8ชิ้น10ชิ้นหรือ12ชิ้นแล้วแต่ความต้องการเลยครับขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะทำไก่ให้สุกเฉพาะด้านนอกนะครับเราจะใช้น้ำมันกับเนยครับผมเราจะมีหม้ออีกหม้อหนึ่งนะครับหม้อนี้จะเอาไว้ใช้แกงนะครับไก่ที่เรา นำไปจีและสีสวยละเราจะย้ายมาอยู่หม้อนี้นะครับค่อยๆทยอยลงไปนะครับเอาด้านหนังลงก่อนครับ หนังนะครับขึ้นสีสวยแล้วนะครับเราก็พลิกด้านครับ ชิ้นไหนที่ผิวด้านนอกสีสวยแล้วนะครับเราก็นำออกมาพักในหม้อได้ครับน้ำมันนะครับตอนนี้ก็เป็นมันที่เหลือจากไก่นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ต่อนะครับเราจะใช้ในการผัดพริกแกงครับผมเราจะเรียงชิ้นไก่ลงไปนะครับ ใส่พริกแกงลงไปครับ พริกแกงสุกหอมดีแล้วนะครับเอาออกจากความร้อนครับแยกไว้ก่อน ตอนนี้เรามีพริกแกงที่เราผัดไว้นะครับเรามีไก่นะครับเดี๋ยวเราจะต้มเคี่ยวในน้ำกะทิให้เขานุ่มเลยนะครับวันนี้พลใช้ชาวเกาะกะทิพาสเจอไรส์นะครับตัวนี้เรียกว่าเหมือนกันเลยแล้วกันนะครับเหมือนกับกะทิสดเลยเวลาที่เราไปซื้อเขาจะอยู่ในตู้เย็นนะครับจะอยู่ช่องแช่เย็นนะครับหอมมันแล้วก็ได้คุณภาพนะครับเราใส่ลงไปเลยครับ อันนี้พลใช้ถุงเล็กนะครับถุงเล็กก็จะ2ถ้วยตวงพอดีกะทิตัวนี้จะค่อนข้างข้นนิดนึงจะเปรียบเหมือนหัวกะทิเลยนะครับเราจะเจือจางเขาเล็กน้อยแต่แทนที่เราจะใส่น้ำเปล่านะครับเพื่อตอกย้ำรสชาติของมะพร้าวนะครับความมันนะครับความหอมความหวานอย่างเป็นธรรมชาติพลเลือกใช้เป็นน้ำมะพร้าวชาวเกาะนะครับ ตวงนะครับแล้วก็ใส่ตามลงไปครับ ทั้งหมด2ถ้วยตวงนะครับก็เรียกว่าเอาให้ท่วมไก่ของเรานะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็คอยให้เขาเดือดครับ พอส่วนผสมเริ่มเดือดนะครับเราช้อนฟองครับ ช้อนฟองเสร็จแล้วนะครับเราใส่พริกแกงนะครับที่เราผัดกับน้ำมันแล้วก็เนยใส่ตามลงไปเลยครับเราจะสังเกตนะครับว่าบางส่วนของตัวชิ้นไก่เนี่ยมันจะลอยอยู่เหนือผิวน้ำนะครับเราจะลดไฟลงนะครับไม่ต้องให้เขาเดือดพล่านนะครับการที่เราจะให้ตัวน้ำแกงเนี่ยเขาคุมทั่วตัวชิ้นไก่ดีนะครับกระดาษไขเราพับให้เป็นวงกลมเจาะรูตรงกลางเล็กน้อยครับ วางลงไปที่ผิวหน้าได้ครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ใช้ไฟกลางครับสูตรนี้เราจะเสิร์ฟกับตัวน้ำแกงขลุกขลิกนิดหนึ่งนะครับใช้ไฟกลางตุ๋นไก่ให้นุ่มนะครับใช้เวลาประมาณ 30-40 นาทีครับ40 นาทีผ่านไปนะครับชิ้นส่วนไก่ของเราตอนนี้นุ่มขึ้นเยอะทีเดียวเดี๋ยวเราจะปรุงรสนะครับมีน้ำตาลปี๊บนะครับมีน้ำปลาแล้วก็มีน้ำมะขามเปียกครับเราเร่งไฟนะครับคนให้เครื่องปรุงของเราละลายดีนะครับแล้วเราก็เคี่ยวต่อสักอีกประมาณ5นาทีก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ง่ายๆเท่านี้เลยครับต้องบอกว่าเนื้อไก่ตอนนี้นุ่มมากๆนะครับคลุกกับข้าวหรือทานเปล่าๆก็อร่อยเช่นเดียวกันเพื่อนๆลองทำกันดูนะครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ LINE แอดครับ